เอาหลังสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยตำรวจอุดรธานีเนี่ย เราจะว่ากล่าวนะครับแล้วก็ตักเตือนเลยลงบันทึกไว้นะครับคราวหน้า ในวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะ มีการเรียกมาตักเตือนแล้วทำบันทึกแล้วแล้วก็ได้บอกแล้วเนี่ยผมก็จะมีของมอบให้นะครับถือว่าเป็นน้ำใจ เป็นแมสพร้อม เอาละครับ สีเอาสีเข้ากับเสื้อพื้นบ้านได้มีข้าวทานนะ นี่เป็นถุงมือครับ นะฮะ เจลล้างมือหน่อยเจลล้าง วัดพลวัดพล ถ่ายแล้วส่งมาให้บกดูด้วยครับ ครับจราจร
ขอบคุณนะคะ ปลอดภัยค่ะ
อืม น่ารักเลยนะครับเนี่ย ความปรารถนาดีจากตำรวจอุดรธานีครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ผมผู้การจังหวัดอุดรธานีครับอันนี้เป็น
ครับครับ เร็ว
เจลกับนะหน้ากากครับหน้ากากครับเอาไว้ใช้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโชคดีครับโชคดีทุกท่านครับ
นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ตรวจนะครับไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่ความหวังดีจากตำรวจอุดรธานีมอบแมสครับกับเจลให้ นะครับรถหนึ่งอันได้เลยแค่หนึ่งชิ้น อันนี้เราเย็บกันเองนะครับพักได้ทำความสะอาดได้นะครับกลุ่มแม่บ้านตำรวจเป็นคนเย็บเองนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เมื่อวานนี้ข้ามวันข้ามคืนครับเย็บโอ้โหแค่จะไปลงกันทั้งหมดเลยครับเนี่ยดูเนี่ยนั่งยืนตาลอยหมดเลยครับเป็นหมีแพนด้าหมดแล้วครับสองวันสองคืนให้พี่น้องประชาชนคนอุดรครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับพี่
ศูนย์ห้าห้าที่ช่องสิบห้าค่ะเชิญหมายเลข ยู ศูนย์ห้าหกที่ช่องสิบห้า
ครับสามสิบหกจุดสามตอนนี้มี thermal scan บอก เจ้าหน้าที่พยาบาล
พระมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงพยาบาลอุดรพร้อมกับมอบมาให้กับพวกเรานะคะ
โรงพยาบาลศูนย์อุดร นะคุณหมอพยาบาล ทางการแพทย์ทุกท่าน ท่านเปรียบเสมือนนักรบในหัวใจของเรา ผมเฝ้าดู ข่าวต่างๆพวกท่านเป็นนักรบแนวหน้าเสี่ยงชีวิตเสี่ยงทำอันตรายต่างๆต่อสู้กับ โรคร้ายในขณะนี้คือโควิด สิบเก้า ซึ่ง ผมเองอยากจะมาเพราะเป็นบ่าเป็นไหล่กับท่านด้วยแต่ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจผมคงทำได้แค่ท่าน ให้ผมทำอะไรผมก็จะทำตามทุกอย่าง ท่านให้ผมล้างมือผมก็ล้างมือ ให้ผมใช้เจลให้ผมใช้แมสให้ผมอยู่ในบ้าน ผมก็ทำตามท่านทุกอย่างเพื่อท่านจะได้ไม่หนักใจ ท่านต้องการให้ผมช่วยทำอย่างอื่นผมก็ยินดี ในที่นี้กับผม ในนามของตำรวจอุดรธานี มาให้กำลังใจทุกท่านซึ่ง ท่านเองเหนื่อยล้า อดตาหลับขับตานอน ดูแลคนไข้คนป่วย ไม่ได้ง่ายเลยครับการดูแลคนป่วย ทางคุณหมอและพยาบาลและทางแพทย์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ในวันนี้ นอกจากผมจะมาแสดงความ ผมมีความซาบซึ้งใจ เป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละ แรงกายแรงใจ ในการทำงานต่อสู้กับ โรคร้ายโรคระบาดในครั้งนี้ครับ
ท่านผู้ บังคับการแล้วก็ ทุกท่านที่มาเยี่ยม
ดังๆไม่ยาวๆครับดังๆดังกว่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ในช่วงเกือบหนึ่งเดือนซึ่งเราต่อต้านกับภัยโควิด สิ่งที่ประสบอยู่ก็คือพวกเราทุกคนมีความวิตกกังวลกันมากเพราะว่าโรคนี้เวลาเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย ในถึงแม้จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโรคที่รุนแรงแต่ความเสี่ยงก็คือเราก็มีครอบครัวเราก็มีคนที่อยู่เบื้องหลังเรามากเราก็ต้องการก็คืออุปกรณ์ที่จะมาเสริมทัพเรานะเราก็เหมือนนักรบเสื้อขาวที่ออกรบอุปกรณ์ที่มาเสริมทัพเราเนี่ยเรากระทรวงก็จัดสรรให้เราอยู่ส่วนหนึ่งแต่บุคลากรก็อยากให้มีความมั่นใจว่าจะมีสิ่งของตรงนี้เหมือนกระสุนที่สำรองไว้นะครับวันนี้ท่านได้มามอบสิ่งที่ ชาวโรงพยาบาลบุคลากรเสื้อขาวนักรบเสื้อขาวเราทุกคนเนี่ยต้องการเป็นอย่างมากอันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับ ทางท่านและก็ตำรวจของอุดรครับมาทำสถานีสถานี ตำรวจชุมชนขึ้นสิ่งนี้ก็เป็นผลงานของก็ขอขอบคุณนะครับเสียงตบมือเมื่อกี้เป็นเสียงที่ให้กำลังใจเราอย่างมากนะครับเสียงดังไปทั้งโรงพยาบาล อันนี้ถือว่าเรามีกำลังใจที่จะ ต่อต่อสู้กับ โรคโควิด สิบเก้า ต่อไปนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากครับผม